สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องมาขอหวย จากเจ้าแม่ตะเคียนครับ ซึ่งนำโดยพระอาจารย์เอครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันว่า พระอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เป็นคืนวันพระครับพี่น้องครับ อย่างไรพี่น้องก็อย่าเฝ้าไปใส่เด้อครับถ้ารอลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ ห้าถึงห้าทุ่มถึงหกทุ่มโดยประมาณเนาะครับ ก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาครับเอารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ พี่น้องครับ อดหลับอดนอนมาแล้วครับ จากต้นโพเฮียนแล้วก็มาต้นตะเคียนครับ ซึ่งสิได้ตัวใด กับพี่น้องรอเบิ่งครับ ถ้าได้ออกมาตรงกันครับจัดได้เลยครับ พี่น้องครับเอาตามส พาโชคมาครับ
ปักสามผิด ปักสามผิดเด้อ
เป็นห้องยางบ่ได้
อืม
คือเลือกห้องยาง
หมองหนึ่ง
นั่นละมองนึงปักเลยมองหันมองปักบ่
ถ้าปิดแฟลชนี่เห็น
ว่าที่
เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
เอาปิดแฟลชเด้อ
พี่ป่ะ อืมมันนี่มันพี่พี่ เอาคุณ ไปฟังข้างคุณด้วย อืมนะ ไปทางผม
ได้ อุ้ยน้ำอบน้ำหอมอยู่หั่น
งานบ่พวกกัน
น้ำอบอยู่ไส
นั่นน่ะ
ใส่
ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำหอมครับ ออกอยู่
นี่แหละเอาไว้ให้พร้อมบัดนี้
อืมเอาไว้ให้เพิ่นพร้อมแม่นบ่
เอาไว้ให้พร้อม
ครับ
มอไซค์ว่าไปฮอดติดมอไซค์ไปก่อนไปจอดขายบ่บอก
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆ
ใคร
ภะคะวะโตภะคะวะโต ติทะกาลิปุริสานิอัฏฐะ สะเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยสาหุนายโยทักขินโยอัญชลี
หมูอยู่วัดทางนี้บ่เนาะ
กรณีโยอนุตตรปุริสติตระปัจจานาติ ปริโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวจะเขาหัวกระตา
ปฏิทิวิเน สัมมาสวนาการโรยมสันตสัมมาสวนาการโรอายมตัน
อิหยัง
สัมมาสวนาการโรอายมตัน
อืม มาบอก
ตัวตัวเด้อขอเราเป็นอันดับที่หนึ่ง เป็นอันดับที่สองเราเป็นอันดับที่สาม เจ้าขอให้
หาจับปูหอดย่ำจับปูยังจับเด็ก
เงียบเด้อบัดนี้ เงียบเด้อ
<laughs>
ยัง
ครับตอนนี้พิธีก็ได้สิ้นสุดลงแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปตามกันที่วัดครับ พระอาจารย์เพิ่นสรุปตัวเลขของแม่ตะเคียนให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับตามส พาโชคไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นกำลังเตรียมที่จะไปวัดแล้วครับ คือสรุปตัวเลขออกมาครับแต่พระอาจารย์เพิ่นมาสรุปร่วมกันนะครับ ต้นโพเฮียนกับแม่ตะเคียนครับ อยู่ทางซ้ายมือนี่เป็นต้นโพเฮียนครับพี่น้องครับเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ศูนย์นี่ครับเป็นต้นโพเฮียนครับ ส่วนทางด้านขวามือนี่ เจ็ดสาม เก้าเจ็ดศูนย์นี่เป็นของแม่ตะเคียนครับพี่น้องสรุปแล้วก็ตัวเลขใกล้เคียงกันมากครับออกมาครับ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นชอบ ที่สุดก็คือ เก้าเจ็ดศูนย์ว่าสันเพิ่นมักเพิ่นชอบตัวนี้ว่าสันเพิ่นว่าครับแต่ว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับพี่น้องมาสรุปเบิ่งแล้วครับ เพราะมันก็มีเจ็ดเก้าอันนี้ก็เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดศูนย์นี่ครับ พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ตอนนี้ก็รอเลขธูปครับเบิ่งเลขธูปที่พระอาจารย์เพิ่นอธิษฐานออกมาสิได้เป็นตัวใดครับ
สี่ศูนย์แน่นอนครับสี่ศูนย์
ไม่คือจะตรงกันแท้
ซึ่งเลขสี่ก็ติดอยู่ในเลข ของต้นโพใหญ่อ่า
ครับ
เลขศูนย์ก็ติดอยู่ในต้นโพใหญ่ อ่าก็เป็นสี่ศูนย์ตรงกันนะครับผมสี่ศูนย์
ต้องมาเบิ่งโชคจากครับ
ชนท้าย
อันนี้เป็นการสรุปตัวเลข
ชนท้ายของเลข
นะครับ
กับต้นโพใหญ่นะครับผมเลขชนสี่ศูนย์
ตัวเลขชนแล้วล่ะครับ
เลขต้นโพใหญ่จะไปเอาคำคืนนี้นะครับ
สี่ศูนย์มาแล้วครับท่านผู้ชม รอลุ้นตัวที่สาม
เป็นเจ็ดเ
ตัวที่สาม
เจ็ดสี่ศูนย์ครับ
ถ้ามาเจ็ดโอเค
ต้นโพใหญ่นะครับ อาจารย์มันแปลออกมาให้แล้วครับ
เอาที่แน่ๆสี่ศูนย์ครับ
นะครับตัวเลข ที่ ต้นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเป็นเจ็ดสาม เก้าเจ็ดศูนย์ครับ ให้ไปตัด สำหรับวันนี้ครับ เราก็ดู เลขธูปครับอาจารย์
สี่ศ
ว่าจะตรงกันบ่
ูนย์สี่ศูนย์ครับเฮ็ดจังไดก็เป็นสี่ศูนย์อยู่เนาะครับเอา
เนาะครับท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขที่สรุปค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชม
รออีกตัวหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมชมเนาะ
กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม
ยังไงก็ดูเลขธูปคำสุดท้าย
เอาร่างไว้ที่
เป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อ
เลขธูปสี่ศูนย์หกครับพี่น้องเอาได้ได้ได้
ก้างไว้ร่างไว้ที่ แค่ที่เขาบอกกัน
เครื่องนี้ซูมมาได้อยู่
ครับ
สี่ศูนย์หก
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ว่าเดี๋ยวจังจังนุ่มเห่าเนี่ย
มันบ่ชัดเนาะเดี๋ยวโทษนะครับเนาะฟังกล้องใครเนาะ
ถ้าได้ฟังเขาจะกดเขา
บ่ชัดปานใด
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือตัวเลขที่สรุปออกมาครับ พระอาจารย์เพิ่นสรุปร่วมครับทาง แอดก็บ่ได้แยกให้ครับเพราะว่ามันก็บ่เป็นอย่างนั้นครับมันก็ตัวเลขใกล้เคียงกันครับ ก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ครับ ทางด้านซ้ายมือนี่เป็นต้นโพธิ์เหียนครับทางด้านขวามือเป็นเจ้าแม่ตะเคียนครับ สรุปแล้วก็ตัวเลขธูปก็ออกมา ก็ใกล้เคียงกันครับตัวเลขธูปกับธูปก็ได้สี่ศูนย์ครับ เอาพี่น้องไปวิเคราะห์บ้างนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ